จ้า ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะ
จ้า
โอ้ยมึงในขนาดอีหยังนี่นะ
ว้า ว
เอ้า
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา
ค่ะ
บูชาเอ้ยเวทีแคบ
เวทีแคบเนาะ
นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นสวมเหรียญพันล้านที่ข้อมือขวาเงินหล่น
ขอเพลงแน่เด้อ
ปัดเป่าความจน วอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา
แน่ของเพิ่นคือหมานแท้
ปากอีตับ
อุ้ยมีติ๊กตอกด้วยนะคะหมอลำ
กับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่า
<laughs>
ศิษย์หลวงพ่อรวย
ยกนี้ได้บ่เนี่ย
ฐานะ ที่ยังลงสวย เอออย่าเรียกที่คนมาไปเห็นแต่แม่บ้านเอา